ชาติไทยU23อาจไม่ใช่ชุดการแข่งขันทั่วไป แต่ถือว่าเป็นรากฐานสำคัญในการก้าวสู่ทีมชาติชุดใหญ่ ซึ่งตลอดระยะเวลา 9 ปีที่ผ่านมา มีการหมุนเวียนตำแหน่งเฮดโค้ชมาแล้ว 9 ราย อาจจะสะท้อนถึงโครงสร้างที่ยังไม่มั่นคง โดยเฉพาะระบบการพัฒนาแข้งเยาวชน และจำนวนแมตช์ระดับนานาชาติที่ยังไม่เพียงพอ นอกเหนือจากการเปลี่ยนแปลงตัวบุคคลแล้ว สิ่งที่ควรได้รับจากการแก้ไขอย่างจริงจังนั้น ก็คือการบริหารการจัดการโครงสร้างฟุตบอลเยาวชน ตั้งแต่ระบบลีกเยาวชน การแข่งขันภายในประเทศ ไปจนถึงการผลักดันให้นักเตะได้สัมผัสเกมระดับนานาชาติอย่างสม่ำเสมอ หากทีมชาติไทยU23จะก้าวข้ามคำว่าใกล้ไปสู่คำว่าสำเร็จ บนเวทีเอเชียอย่างแท้จริง อาจต้องเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงระบบ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนแปลงกุนซือ และหวังว่าในศึกชิงแชมป์อาเซียนU23ที่จะถึงนี้ ทัพช้างศึกทีมชาติไทยU23จะแสดงศักยภาพผลงานในสนาม ให้แฟนบอลไทยได้ชื่นชมฝีมือโค้ชคนไทยอีกครั้ง หลังจากจบศึกU23ชิงแชมป์อาเซียน จะมาวิเคราะห์ผลงานของโค้ชไทยอีกครั้ง บอลนอกแค่สะใจ บอลไทยยังไงก็เชียร์ ลุย